ตายครับ มา มีป่ะเพื่อนอืม
Strategic beacon ready to deploy.
หกสิบนัดมันดีอย่างนี้นี่เอง มันดีมันดีอย่างนี้นี่เองกระสุนมาพอดีแล้วปาไฟไป ถ้าเมื่อกี้สี่สิบห้านี่คือจบแล้วนะ ยิงไปครับนั่นแหละฮะ ยิงไปครับผม เดือดเลือดพล่าน เข้ากันไม่ได้ดิเข้ากันไม่ได้แล้วผมมายิงมายิงหมดเลยไงล่ะ หกสิบนัดเดือดเดือดนะ เอ็ม สองสี่เก้า อีกหนึ่งปืน light machine gun ที่มีความเทพซ่ามากๆในช่วงต้นเกม ด้วยความที่ปืนเนี่ยมี stat ในส่วนของ fire rate อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ แม้ว่า damage จะ ยี่สิบ แต่ว่าอัตราการลั่นกระสุนขนาดนี้เรียกได้ว่าโคตรรัวและโคตรโหดครับ แถมนิ่งมากด้วยนะ ซึ่งตัวปืนเนี่ยมีในส่วนของ magazine สี่สิบห้า ซึ่งปกติมีแค่ สี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยบางที สี่สิบห้า นัดมันอาจจะไม่พอเว้ย เพราะปกติถ้าเราเล่นร้อยนัดมันจะ reload ช้าแต่ว่า สี่สิบห้า ก็ทำให้แบบปืนนี้ดีมากขึ้นแล้ว แต่ว่ากระสุนยังไม่พอทำให้ตอนนี้มีกระสุนนี่ฮะ เอ อาร์ หกสิบ Round Extended Mag นะครับ เป็น magazine หกสิบ นัดสำหรับ เอ็ม สองสี่เก้า ซึ่งมีความพิเศษตรงที่ว่าเมื่อใช้กับ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ จะเพิ่ม Control และ Handling อ่าเห็นไหม เอ็ม สองสี่เก้า Only เรียกได้ว่าเป็น magazine สำหรับปืนนี้โดยเฉพาะ วันนี้เรามาลุยกันดีกว่า ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เปิดใจของซ่าด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับ และก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ การีน่าครับ ใคร login ผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับ ก็โปรโมชั่นตามนี้เลย ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ และเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ magazine นี้นะครับสามารถปลดได้ที่ Armory นะครับเป็นตัว magazine นี้เลยไปปลดกันได้นะครับผมเผื่อมีใครถามว่าปลดยังไงนะฮะเรื่องส่วนของตัวปืนตัวนี้เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมค่อนข้างชอบเล่นนะครับคือมันอาจจะ damage ไม่แรงมากแต่ว่าอัตราลั่นกระสุนนี้แบบ รัวแรงแซงทางโค้งคือรัวมากนะครับซึ่งตอนนี้มันมีแม็กในส่วนของหกสิบมา ซึ่งปกติเราใส่เนี่ยแบบนี้ stat มันอยู่ที่ตามนี้ใช่ไหมหกสิบหก สี่สิบแปดแต่ว่าพอเราไปปรับใส่ในส่วนของ magazine หกสิบอ่ะกลายเป็นว่า control ดีขึ้น handling เยอะขึ้นอ่ะเออ แล้วก็ใส่เข้าไปในส่วนของนี่ฮะปึ๊บ ใส่แล้ว magazine เยอะขึ้นปกติ สี่สิบห้า นัดผมว่าบางทีมันมีจังหวะไม่พอเพราะกระสุนมันลั่นเยอะมากซึ่ง หกสิบ เนี่ย น่าจะตอบโจทย์ มากๆสำหรับ เอ็ม สองสี่เก้า กระบอกนี้นะครับซึ่งตัวปืนเนี่ยผมแต่งมามานี่เลยเรียกได้ว่าคือน่าจะเป็นอีกหนึ่งปืนที่แต่งมาแล้วได้ control เยอะ handling ก็คือเล็งไวขึ้นอีก stability ก็นิ่ง accuracy คือยิงแบบไม่ขึ้น scope ก็นิ่งคือเป็นน่าจะเป็นปืนที่โคตรโคตรเทพเลยนะสำหรับผมอะยิ่งมี magazine นี้มาบอกเลยว่าเดือดดาลแน่นอนนะครับซึ่งเหมือนเดิมนะครับโค้ดนะฮะเดี๋ยวเราใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวส่งตัวปืนครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมค่อนข้างชอบนะคือช่วงต้นเกมเนี่ยผมยังแนะนำเลยว่าปืนนี้ใช้เถอะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นหนึ่งปืนที่ มือจับอะไรโคตรโหดนะครับผมมาดูตอนยิงกันคือปกติกระสุนมันรัวอยู่แล้วเนาะเนี่ยเรายิง คือไกลมากอาจจะส่ายแต่อย่าลืมนะครับนี่คือ light machine gun นะ นี่เราสามารถนี่ นะ ก็ถือว่าโหดนะแล้วปืนคือรัวมากๆครับผมไปดูในเกมดีกว่าครับผมมาดูกันว่าจะเดือดขนาดไหนครับสำหรับ เอ็ม สองสี่เก้า แม็ก หกสิบ ที่เรียกว่ามีแม็กประจำตัวครับทุกคนไปลุย มาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วครับ
Capture each sector and the enemy will have no place to hide.
ไหนมาดูในส่วนปืนหน่อยสิ ว่าสรุปบั๊กจริงๆฮะ <laughs> โอเค กดไปก่อนเลยกดไปก่อนเลยกดไปก่อนเลย มาข้างหน้าหนึ่ง ที
Attention all units. The Asara Guard has destroyed Havoc Skynet's satellite,
ขวาก็มี คน โดนหัวไป
but the debris is projected to fall on your position.
จะไฟ ไหม้ไปครับกด ค้างไปก่อน reload ฮะ
Repair the radar so it can be targeted before it hits the ground.
วิ่งครับ โว้โว้ โว้ เดี๋ยว หาที่วางข้างหน้าก่อน มันวางมันในนี่ด้วย ยิงไปก่อนยิงไปก่อนมีเปล่า หมดยังหมดยัง เหมือนจะมีข้างหน้าข้างหน้าเลยกระสุนหมด ตายโอเคสวย
Allied troops engaging at objective Alpha.
reload เปลี่ยนปืนพก ไวกว่า reload ปืนหลักเสมอนะฮะ <laughs> โอเค ไปครับผม โอ้ขวาแล้ว โอเค โอ้ แต่ยิงขวา โอ้ยหลายตัวเหลือเกิน มาครับผมดันกันต่อ เราไป ดันข้างบนบ้างไหม
Allied troops neutralizing objective Alpha.
โอเคโอเค มันมีตัวนะเมื่อกี้โดนด้วยรอก่อนเดี๋ยวรถเปิดจุด โอเค เห็นเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้แต่ผมยิงได้ยิงไปก่อนโอเค reload โอเค ตรงนี้มีคนหรือเปล่า โอเคยิงไปก่อนนะ กดไปก่อนนะ เห็นคนหรือเปล่าไม่รู้แต่กดไปก่อนนะโอเค reload อืม โอเคเข้า point มาแล้ว พยายามหามุมยิงดีๆ มุมนี้ได้มีคนหรือเปล่า เอาไปก่อนหนึ่ง
Smoke barrage ready.
ระยะไกลยิงได้อยู่ โอ้สุดหมดพอดี บอกสุดหมดปุ๊บโผล่มาปั๊บ เอาผมเกิดกับเพื่อนครับมีตูอยู่ตรงนี้ ยิงไปก่อน ตูแน่นอนปาไฟไปหนึ่งที ได้แน่นอนแหละโอ้โหสองตัวเลยครับอืมโอเค ดันต่อดันต่อมีคนแบบลูกปลาไฟไปก่อน มีคนหรือเปล่าครับ ดันกันเข้าไป จรวดหน่อยมาเพื่อนอืม ขึ้นฟ้าหน่อยครับ เอาหน่อยครับอืมเอาหน่อยครับโอ้ โอ้เยอะเยอะเยอะ ตายครับผมแม่ ตายตาย ผมหมดแล้ว reload ยัด ทำไม
Eighty percent of our troops remain.
ไปต่อ
Continue to push.
มองไม่เห็นตอนนี้ตอนนี้พยายามยิงอยู่ฮะโอ้โหถามเพื่อนโอเคเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับ ว่าไงครับ แม่หกสิบนัดนี่มันเดือดจริงนะ มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า มาเลยครับดันเข้ามา วางกำแพงไว้วางกำแพงไว้ กำแพงไว้อีกอันหนึ่ง reload มีคนโดดมาเพื่อน
Objective Alpha clear. Stay frosty.
มันจรวดมายิงเพื่อนเรา ดักเราไว้ดักเราไว้แล้วยิงไปก่อนหนึ่งทีโยนระเบิดมาไม่โดนใครหรอกเพื่อน โอเคมีนะมีตัวอีกตายหนึ่ง มามา reload เล็งใครเพื่อนเล็งใคร โอเค มีปะหมดละหมดนะโอเคสวย
We've secured Sector Alpha.
ดันกันต่อ
Eliminate remaining enemy forces.
ยิงก่อนฮะ แอบหลังหลังต้นไม้อะเพื่อนอือหือ แหมแอบอย่างนี้รอดได้ยังไง ไปครับผม reload
Radar is fifty percent repaired.
แอบเป็น ภาพยนตร์เลย แอบเป็นหนังเลย
Keep going.
ไปครับ นะครับกดไปก่อน
Enemy attempting to regroup.
นั่นแหละ
We must capture the new sector.
ไปหน่อยแล้วกัน ลงมาลงอืมไม่รู้ลงไหนดีลงนู้นเลยแล้วกันครับ <laughs> มีคนโดนอยู่ เออตาย reload ไปต่อฮะ ข้างหน้าเรามีคนนะ ตายไปหนึ่ง กระสุนหมดอ่ะ <laughs> หลายตัวซะด้วย แล้วเพื่อนเราดันมา นี่เลย
Destroyed before hitting the ground.
โอเค
Enjoy the fireworks.
บอกว่าเน้นเข้าเลยแล้วกันครับเน้นเข้าเลยแล้วกันครับผมฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงไป
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
ก็พอต่อได้อยู่ reload ดันเข้าครับผม โอเค อ๋อแล้วผมไปวางให้มันทำไมวะ
Fireworks.
ป่าเอ้ย <laughs> อ๋อควรจะวางไว้แบบให้ไฟสั่งศัตรูเข้าลำบากอะ โอเค reload ไป A บี หนึ่งน่าจะเยอะอยู่ ไปครับ ฟาดไฟไปก่อน
We've neutralized Objective Bravo two.
reload แล้วทำไม ไปครับเก็บของ เดี๋ยวตัวไปจุดต่อไปกัน คนโดน มีคนโดนจะมาชุบเหรอจะมาชุบเหรอ พอยไว้ครับยึดพอยไว้ยึดพอยไว้ มีคนมาปะ อย่างนะ
We have taken Objective Bravo two.
เอดันไปครับ ไปครับไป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  ตายครับ
Enemy has taken over objective Bravo two.
ไม่ มีป่ะเพื่อนอืม
Strategic beacon ready to deploy.
หกสิบนัดมันดีอย่างนี้นี่เอง มันดีมันดีอย่างนี้นี่เองกระสุนมาพอดีแล้วปาไฟไป ถ้าเมื่อกี้สี่สิบห้านี่คือจบไปนะ <laughs> โอเค ไปครับผม
Allied troops launching an assault on objective Bravo.
โอ้ย เยอะมาก เกิดมากับเพื่อน โอ้ตูเยอะมาก คว่ำไปก่อนหนึ่งที ออกไฟติดอีกผม ไปก่อนครับนั่นแหละฮะโอ้ my god โอเค ยิงไปครับ น่าจะมีคนอีก อูด โดนขวา แล้วเพื่อนเราเหมือนจะตี บี หนึ่ง ได้นะใช่ บี หนึ่ง มีคนเลยฮะ แต่ยังมี ยังมีคนนี้อยู่ตรงนี้อยู่ ใช่ฮะเขาไปเอาไปเอา บี สอง กันหมดแล้ว
Objective Bravo one cleared.
ใช่ฮะ บี หนึ่ง เคลียร์ฮะ ไม่ต้องไม่ต้อง
Still have plenty of troops.
ไม่ต้อง ไม่เคลียร์เท่าไหร่ ได้อยู่ reload โอเค เอาไฟไปก่อน ไปครับ อืม อืมยิงไปครับ
Bravo one is ours.
มาทำไมล่ะเพื่อน ไม่ตายด้วย reload ไปต่อ โอเค เย้ย โอเค
Attacking objective Bravo one.
reload อืม จะวางปิดไว้ ไม่ต้องเข้าเพื่อน อยู่ตรงนั้นไปเลยไม่ต้องเข้าอยู่ตรงนั้นไปแหละโอเค ดันครับผม ฝั่งหนูจะดันฝั่งหนูจะดันซ้ายเต็มเลยอุ้ยแต่เพื่อนระเบิดติด bye bye เพื่อนลาก่อน ยิงไปครับนั่นแหละฮะ ยิงไปครับผม เดือดเลือดพล่าน
Roger that. Artillery barrage.
เข้ากันไม่ได้ดิเข้ากันไม่ได้แล้วผมมายิงมายิงหมดเลยไงล่ะ หกสิบนัดเดือดเดือดนะ <laughs> ไงล่ะเมื่อกี้เจอน่าจะกระจุกอยู่ตรงนี้แหละโอเค สองได้อยู่ โอ๊ตข้างหลังยิงมาโอ๊ตโอ้โดนติดติดรถหนาม หมอชุบครับ สวย
Bravo one is under attack.
วางไว้ตรงเนี้ยมุมดี วางไว้ครับ
Allied troops launching an assault on
ฝั่งนู้นก็มาเหมือนกัน
Bravo two.
มีอีกปะตัวเดียว reload เย้ยมาดันเข้ามา สวยเพื่อน โอ้โหหลายตัวจัด <laughs> หมอชุบหมอชุบ
Bravo one is under attack.
ปาไฟจะปาไฟเข้าไปข้างในซะหน่อยเจอลูกซอง แล้วหมอชุบอีกแล้ว เดี๋ยว reload อืม ปาไฟเข้าไปเลยไหม
Launching an assault on objective Bravo two.
เออปาไฟ เข้าไป แล้วก็ เออ จะวางของอ่ะ บ้าเอ้ย เอาไม่ได้อยู่แล้ว ต้องไป บี สอง มีคนอ้อมมา ลงมาเพื่อนโอ้ยมีคน เอ๊ะโทษทีเพื่อน มีคนอีกตัวด้วยนะ เอ๊ะ reload ก่อน อืม
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
อืม เห็นรถเรายิงอยู่ เราวาง บี สอง เราลำ บี สอง สองมีคนนะดิ
Objective Bravo one is under attack.
ยิงเข้าไปฮะ เอาเอาโดนเฉย ไปละ เออเอาโดน ยิงเผื่อยิงเผื่อ โอ้ย นั่นตูป่ะน่ะ
Objective Bravo two.
ระเบิดจะหยิบจะหยิบระเบิด ป่าเฮ้ย
The enemy has taken over Objective Bravo one.
ห้องไฟไปแล้ว อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเยอะมาก หลายตัวจัดจัด ปีหนึ่งเราโดนเพื่อนปีสองเราน่าจะได้อยู่ โอ้โหตูเพียบ คว้างไฟฝั่งนู้นเลย
Enemy has taken over Objective
ต้องเข้าไปอยู่บ้างแหละโอเคเห็นไหม เป็นไปตามที่คาดไว้ สวย เออตายมีอีกป่ะ หมดแล้วนะ reload แล้วทำไม ปิดปิดตรงนี้ไปก่อน วางไฟไปครับ ยิงไปอีกหนึ่ง ข้างบนก็มีคนมองไม่เห็นแต่ยิงได้ โอเคมีคนโดนข้างในอยู่นะ ไหนพี่มันผมยิงอะไรผมเนี่ยเออ ปิ้วไปหนึ่งทีเออโดนด้วยอะไรวะเนี่ย โอเค
The enemy has taken objective Bravo one.
ยิงไป ครับนั่นแหละฮะโอ้ยข้างบนก็มีโอ้วุ่นวายจัดจัด
Left.
เพื่อนชุบครับโอ้โหบอกเลย บอกเลยว่าเดือดมากๆแต่ปืนมันดีจริงนะพอแม็กหกสิบแล้วบอกเลยว่า เดือดเดือดจัดจัด ไม่มี
Objective Bravo two is
ขอโดนอีกแล้ว ไม่ต้องมา โอ้ย ไปดูดิ วางไว้อืมไม่ต้องเข้าเพื่อนนั่นแหละอยู่ข้างในไป โอ้รถประตูรถเราดิ โอ้โหข้างหลังยิงมา กดครับ
Objective Bravo one is under attack.
รีโหลด ไปกันต่อ ขว้างไฟไปแล้ว ได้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 อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้ เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า reload มาพอดีเลย ผมเกิดกับรถเพื่อนเลยครับ
Don't give them any ground.
ไปครับพี่ โอเค ตอดไปเรื่อยครับตอดไปเรื่อย ตอดไปฮะตอดไปฮะ มาเพื่อนเราไปแล้วเพื่อนเราไปแล้ว โอเคเพื่อนไป โอ้โหเยอะเนี่ยเพื่อนดันมาอย่างนี้ เพื่อนระวังเข้ามาจุดเกิด แน่นอนละเรียบร้อย <laughs> ไม่น่าจะได้เกิด โอ้ได้เกิดด้วยเหรอ ไม่มีใครทำลายเหรอ โอ้ไม่น่ารอด <laughs> ก็เลยงงเว้ยไม่น่าไม่น่ารอดนะ โอเคครับผมฝั่งนู้นไม่ขับรถกันเลยเหรอ ข้างในมีหลายตัวอยู่ ข้างหน้าเลยเนี่ย ไปไหนครับพี่ มีอีกเหรอมีอีกมีอีกมีอีกนอนก่อน โอ้ เอาไฟไป ปล่อยจรวดไปครับ อุ๊ยจะลงจะเข้าบ้านซะหน่อย โอเค reload ดันเข้าไปครับดันเข้าไปครับ ยิง ให้เพื่อนก่อน
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
มีตูด้วย อุ๊ดโอ้โหมีใกล้ ผมเล็งไกลอยู่แต่เห็นใกล้แล้วไม่ทันแล้วเมื่อกี้ เกิดรถกับเพื่อน มีปืนให้ยิงนี่วา โอเคเพื่อน ปาไฟไปแล้วเพื่อนนี่อย่าปาไฟใส่หน้าเลยอืมไงล่ะ รู้ทำอะไรดีปาไฟไปเลยเมื่อกี้แม่จะปาพอดีฮะแต่พอยน่าจะยึดได้นะ วางคว้างไฟไปก่อน มาเลยเพื่อนไฟไปออกมาตายไปดิ ตายไปดิเออเดินเลยเกิดเออไปดิไปดิโดนไฟเออโดนไฟไปดิเพื่อน นั่นแหละ นั่นแหละวางไป
Strategic beacon ready to deploy.
อีกป่ะ reload โอเค โอ้ my god ศัตรูเพียบ ว่าตายไปข้างแล้วปาไฟไปนั่นแหละเออโดนไฟไปเออนั่นแหละเพื่อน เออเออนั่นแหละ ผมทำไงฮะโยนไฟไว้ก่อนแล้วกัน รถเกิดมาอีกแล้วไปครับผม บึ้นบึ้นกันไปนะครับ <laughs> ขับมาอย่างเท่
Roger that.
รถรถแรงหมดฮะ โทษที
Artillery barrage incoming.
ตัวตรงนี้ผมว่าผมอ้อมไปวางฝั่งนู้นดีกว่า โอ้แล้วแม่นซะด้วย อ้อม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  เกิดตรงนี้ได้ก็โอเคนะ โอเค โอเคครับผมไปละ โอ้ยทำไมผม warp เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมว่าผมว่า warp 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 ปาเปิดไฟไปที่ผม warp เลยอ่ะ โอเค ผม warp เลยวะ
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
โอเคตายหมด reload
Artillery barrage ready.
โอเค ปิ้วไป ยิงไปครับนั่นแหละฮะ กดไว้ก่อน reload มีคนอยู่ใกล้ๆเลย ตายไปสวย โอ เค
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
ดันเข้าเลยแล้วกันครับ ดูข้างในด้วย เอาไฟไว้ก่อน reload อืม พยายามมองคนแล้วยิงไปก่อน นั่นแหละฮะตายหนึ่ง มีปะ
Guided missile ready.
missile missile มาแล้วเหรอ missile ผมได้แล้วเหรอโอเคใช่ได้แล้ว โอ้เยอะมาก แต่ถ้าปล่อยก็จบเลยนะ จบเลยปะผมว่าน่าจะจบอยู่นะ ตอนนี้ศัตรูกำลังแบบ กำลังจะเอา C ให้ได้อะ
Break the battle. Take it down.
ไปเลยเพื่อนเอาให้จบ อืม ไปครับเพื่อนเต็มตัวบุก
Guided missiles launched.
ใส่มาแล้วไปไหนเพื่อนไป หน้ามีตู้
Smoke barrage ready.
สวยครับ
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
ตายเพื่อน ตาย ขนาดนี้แล้วนะ ปิ้ว เอ๊ะ อุ๊ด มันบินมายิงแล้วเมื่อกี้ แล้วเหมือนจะไม่ได้ point ด้วยว่ะทุกคน โซเศร้า so sad ลงมาเต็มๆเมื่อกี้เมื่อกี้คิวเยอะอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละฮะ <laughs> ยังไงเกมนี้มันขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะเออแต่แบบ เก่งคนเดียวไปไม่ได้อยู่แล้วไป ลุยต่อ สกอร์ดีที่สุดครับ โอเค ขวามี reload โอเค ไปครับไปครับ โดดขึ้นมา
Artillery barrage incoming.
ไปก่อน อีกว่า ไอตัวข้างบนนั่นแหละ reload ไป ดัน ตายเพื่อน น่าจะมีอีกอะอยู่ข้างหน้าเลยแหละโอเค reload ผมมองไม่เห็น
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
มาเลย ไปฮะวาง วางที่กำบังไว้ก่อน เสียงระเบิดนี่คือแบบ ยิงไหมครับยิงไหมครับอืมอืมอืมสุดยอด สุดยอดอืม มาเลยเพื่อน มาเจอกับแม็กหกสิบของผมหน่อยเพื่อนมาเจอกับแม็กหกสิบผมหน่อยเพื่อนมา มาดิ มันก็มีคน เออ โอเค reload เออ ปิ้วไป เอาหมดผมเอาหมด <laughs> เต็มที่แล้ว เออรถอีกแล้ว <laughs> ก็ต้องไปผมว่าก็ต้องไปไว้ที่เดิมอะทางซ้ายอะที่น่าจะแบบ เพราะไปขวาเนี่ยยังไงก็โดนยิงครับอ้อมซ้ายเหมือนเดิม นะอ้อมซ้ายเหมือนเดิมครับ ไปเพื่อนผมอ้อมซ้ายให้ เราจะไปเกิดซ้ายกันเหมือนเดิมนะ
Roger that. Artillery barrage incoming.
ไปครับไปครับ เออ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้เลยฮะโอเค เปิดควันไว้ฮะ พังไว้เขาเรียกว่าพังไว้โอเค
Smoke screen incoming.
วางไฟไปหนึ่งที โอเคไปก่อนไปก่อนไปก่อน
Strategic beacon ready to deploy.
บ้าเอ้ยจะวิ่งหนีซะหน่อย กะว่าจะวิ่งขึ้นไฮกราว
Running out of troops.
สรุปไม่ได้เกิดเลยเมื่อกี้
Fighting smoke bullets is the only way to survive.
ไปเพื่อนนั่นแหละโอ้ ตัววงหน้าเหรอปาไฟไป เอาแบบขั้นสุดแล้วตอนนี้
Artillery barrage ready.
วางไฟไปครับผมนั่นแหละฮะกดค้างไปครับนั่นแหละกดค้างไปก่อน เออ reload เออ สู้เต็มที่มาวางจุดเกิดอีกทีแล้วมา มา
We've neutralized objective Charlie.
ขนาดนี้แล้ว
Prepare for the enemy counter.
เออ reload มา ถ้าได้ขนาดนี้แล้วแพ้นี่ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะ ปิ้วไป เออโดนด้วยไง โอ้ยโอ้ย
We have taken control of a critical objective.
สวย finally
Press the attack.
พังพอดีด้วยโอเคสุดยอด
Sector Charlie under control.
โอเค
Neutralize all enemy forces.
ไปครับผม ไปครับผมโอ้ยโอ้ reload โอเค จะมาคิวคนอีกเหรอเพื่อนแล้วผมยิงอะไรเนี่ยโอเคโอ้อ่ะเยอะมาก รถเกิด เกิดมาอีกแล้วแล้วผมอ้อมดีกว่า รถเกิดตัวนี้อ้อมฮะอ้อมขวาเลยครับ <laughs> ไปตรงๆไม่ได้อ้อมขวาครับผม อ้อมไกลเลยอุ้ยรถเกิดมีสองคันเลยสวย อย่างนี้คือสวย คือแบบรับประกันว่าเกิดได้สองจุด ไปครับ อืม
Roger that. Artillery barrage incoming.
เฮ้ยเพื่อนเออโอเคเปิดควันไว้ฮะ ไม่ตายเหรอเพื่อนโอเค เบาตรงนี้เลย เบาตรงนี้เลย ผมรอแล้วผมรอ ผมรอผมรอ ผมรอผมรอ
We've neutralized objective Delta two.
ดันกลับมาเพื่อนดันกลับมา ดันกลับมาชอบเลย รอผมรอตรงนี้แหละมา ตอนนู้นมาละ มาโยนระเบิดใส่โยนระเบิด ใส่
We have taken objective Delta two.
มันแล้วลูกเดียวได้อยู่ โอเคครับผมไปต่อ
Allied troops launching an assault on objective Delta one.
โอ้ my god วางไฟไปก่อนหนึ่งลูก ข้างหน้ามีตู
Artillery barrage ready.
โอเคพาไปมีคนโดนด้วย มีคนโดนด้วยมา เยอะอยู่ โอเค คว้างไปทุกอย่างตอนนี้
The enemy has taken over objective Delta two.
ปิ้ว ตาย Reload โอ้เสียงแบบเยอะมากแล้วมันจะยิงใครดีเยอะเหลือเกิน จุดเกิดมาวางตรงนี้ ก็จะเอา เอา บี หนึ่ง เอ้ย ดี หนึ่ง โอเค ตาย ตาย reload โอ้ artillery ลง มา ดี สองแทนมา โอ้เพื่อน โอ้ โอ้ ตูเยอะจังอ่ะ ตูเยอะจังอ่ะตูเยอะจังอ่ะ ใจเย็นเพื่อนโอ้ยกระสุนหมดพอดี มีละสองนัด <laughs> จรวดลงใส่เพื่อนเราอ่ะ จรวดลงหนึ่งเฉย มองไฟไป ตายเพื่อน ตาย reload ไปครับ ช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อย หมดยัง ตายโอ้มีก็โอ้โหเยอะมาก เรียบร้อยครับผม ดีสองโดน missile ไป ดีหนึ่ง ดีหนึ่งโอ้ดีสองไม่น่าไหวมั้งเพื่อน เราเข้า point เราเข้า point ดีสอง มา
Artillery barrage ready.
point ดีสองมาเพื่อนมา
Taken a critical objective from the
เออไปปล่อยควันมา เราสู้เพื่อนเราสู้เราสู้ ผมไม่ยอมแพ้ผมสู้มา เออมันจะรัวลงอีกแล้ว มันจะรัวลงอีกแล้ว ทันหรือเปล่านั่นแหละปัญหา ทันหรือเปล่าเพื่อน ยึดทันไหมเออ มันไปเอาดีสองเราอีกแล้ว ได้ดีหนึ่งเราอีกแล้ว ผมว่าดีหนึ่งเรายึดได้ ดีสองก่อนปิ้ว เอออัดหน้าไปหนึ่งที อ้าวแต่เวลาไม่มีเหรอ กดกันหมดแล้วตอนนี้เพื่อนเรากดกันหมดแล้ว
Artillery barrage ready.
ไฟฉายไฟฉายโอ้ยึด point แล้วเราโดนอีกปั๊ม นะครับกดนะครับ ปั๊ม อะไรวุ่นวายหมดเลยวะ โอเค reload เยอะจังโว้ยเออ โอ้ reload โอ้เยอะมาก แล้วจะไม่ยังไงแล้วเนี่ย เออวางอะไรไม่ได้เลย อ้าวแล้วมันไม่มีจำกัดเหรอโอ้ artillery อีก เวลาไม่มีจำกัดเหรอ ปกติมันต้องคูณมันต้องถอยนับถอยหลังปะ เอตาย
Strategic beacon ready to deploy.
มองไฟเป็นที่เออปาไปโอ้ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มาโอ้วุ่นวายหมด อีสองได้ไหม ยังไม่ได้ฮะเออ ดีสองหมดแล้ว ไปเพื่อน เอาเป็นเวลาทางด้านซ้ายเหรอครับโหรอบนี้ร้อยสิบเก้าคิว ถือว่าดูเดือดนะ ว่าดูเดือดอยู่
Copy. Vehicle drop to designated location.
ไอ้แก๊งเนี้ยเพลินๆเลยแก๊งเนี้ยไอ้แก๊งเนี้ยเออแก๊งเนี้ยเพลินๆเลยเออเพลินๆเลย โอเคเข้า point เพื่อน เออ มันไม่เออไม่ตาย สามสิบห้าวิสุดท้ายครับทุกคน ยังยังยื้อกันอยู่นะ
Artillery barrage incoming.
<laughs> อะไรวะเนี่ยปกติมันต้องมีเวลาปะ ผมจำได้มันมีเวลาอยู่นะ ตอนนี้ไม่มีเวลาเฉย เกิด point กับเพื่อน เออ ฟังไปแล้วหนึ่งที เออ ปิ้วปิ้วปิ้วไป เออไม่รู้ยังไงแล้วตอนนี้ไม่รู้ยังไงแล้วตอนนี้เออ
All units, this is our shot.
วุ่นวายจัดแล้วหนึ่งวิสุดท้ายจบครับ เรียบร้อย อ้าวเอ้า อ๋อยังมียังต่อเวลาอีก
Smoke screen incoming.
อะไรครับเนี่ย <laughs> น่าจะแพ้นะ น่าจะสุดๆแล้วครับทุกคน
Artillery barrage ready.
ดูจากสกอร์ บาลาดไป
Halfway through the battle,
ไม่รู้จะอะไรแล้วบาลาดไปแล้วกันนะ เราเหลือแค่เก้าวิแล้วทุกคน ก็เป็นหนึ่งปืนที่เล่นสนุกนะครับ พอ กระสุนเยอะขึ้นทุกอย่างมันก็ ดูเดือดมากขึ้นนะ
Double time. We've got no time to waste.
เออ เรียบร้อยครับทุกคน
Enemy defense.
โคตรเดือด โอ้ อ่ะโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะสำหรับสองสี่เก้าแม็กหกสิบนัดครับที่เรียกได้ว่าโคตรมันโคตรเดือด น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากๆนะครับอ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะจะไปคลิปหน้าครับทุกคนสกอร์อยู่เท่าไหร่ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับอ่าสำหรับวันนี้ไว้ให้ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้นะครับทุกคนสวัสดีครับ